ความรู้สึกความสัมพันธ์เป็นอะไรที่บังคับใจกันยากนี่ครับเพราะว่าในบางทีเราเองก็อยากจะคิดอีกแบบนึงแต่ว่าหัวใจกับความรู้สึกมันไม่ได้รู้สึกอย่างที่เราคิดนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นตาลุงของเราเพิ่งจะกลับจากทำงานมันเองก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยและกำลังจะเดินเข้าบ้านแต่ว่าประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกทางด้านตาลุงของเราก็แอบตกใจนิดนึงนะครับจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินตรงเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงตะโกนบอกว่ากลับมาแล้วเหรอคะทางด้านตาลุงของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าถามแทนว่าเธอเข้ามาได้ยังไงฉันลืมล็อกบ้านหรอนางเอกของเราก็เลยดีบอกนะครับว่าลุงไม่ได้ลืมล็อกหรอกหนูแอบเอากุญแจคุณลุงไปปั๊มมาน่ะพอดีวันนี้หนูเลิกเรียนเร็วตาลุงของเราก็ได้บ่นให้เป็นนิดนึงนะครับว่าทำแบบนี้มันไม่น่ารักนะถ้าเกิดเป็นบ้านคนอื่นเขาอาจจะแจ้งความเธอก็ได้นางเอกของเราก็เลยดีบอกนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นี่หนูก็ไม่ได้ว่าจะเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วหนูเข้าแต่บ้านคุณลุงนั่นแหละพอตาลุงของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบอมยิ้มอยู่นิดนึงนะครับย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนก่อนตาลุงของเราก็เพิ่งจะกลับจากจ่ายตลาดมันเองก็เดินมาที่บ้านก็ได้จ้าเอนางเอกของเรานั่งอยู่หน้าห้องตาลุงของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าทะเลาะกับแม่มาอีกแล้วหรอใช่แล้วค่ะวันนี้หนูทะเลาะกับแม่อีกแล้วหนูเองก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านคุณลุงนั่นแหละหนูขอเข้าไปเล่นในบ้านคุณลุงได้ไหมทั้งด้านตาลุงของเราก็ไม่อยากจะให้เข้าไปเท่าไหร่นี่ครับแต่ว่ามันเองก็รู้สึกสงสารก็เลยต้องจำใจเชิญนางเอกของเราเข้าไปในบ้านนะครับสองวันต่อมานางเอกของเราก็ทะเลาะกับคุณแม่อีกแล้วนะครับแล้วเธอเองก็กลับจากโรงเรียนแล้วก็มาอยู่ที่บ้านตาลุงของเราเลยจนทางด้านตาลุงของเราก็แอบรู้สึกอึดอัดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่หัววันตอนนี้มันก็จะเที่ยงคืนแล้วนางเอกของเราก็ยังไม่ยอมกลับตาลุงของเราก็เลยเดินเข้ามาบอกนะครับว่ามันดึกมากแล้วนะเดี๋ยวแม่เธอก็บ่นให้หรอกนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเธอเองยังไม่อยากกลับอีกอย่างคุณแม่ของเธอกว่าจะเลิกงานก็เช้าโน่นเขาไม่รู้หรอกว่าหนูอยู่ที่ไหนตาลุงของเราก็ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะครับทางด้านตาลุงของเราก็เลยเดินมาชงชาแล้วก็ตะโกนบอกนางเอกของเรานะครับว่าตอนนี้ลุงง่วงจริงๆแล้วนะพรุ่งนี้ลุงเองต้องตื่นเช้าไปทำงานเองแต่ว่าตาลุงของเราก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับนะครับมันเองก็เลยรีบถือถ้วยชาแล้วก็เดินตรงมาที่นางเอกของเรานั่นแหละครับนางเอกของเราแอบนอนหลับฝันดีไปแล้วทางด้านตาลุงของเราก็พยายามปลุกแต่ว่าก็ไม่ได้ยินเสียงนางเอกของเราตอบรับเลยตาลุงของเราก็เลยมีความคิดชั่ววูบนะครับบวกกับนางเอกของเราก็นอนไม่ค่อยจะเรียบร้อยมันเองก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาตาลุงของเราก็ตื่นนอนเรียบร้อยนี่ครับมันเองก็ออกไปจ่ายตลาดส่วนนางเอกของเราก็เพิ่งจะรู้สึกตัวนะครับแล้วก็จ้าเอกกับกระดานโน้ตที่ตาลุงเขียนไว้เธอเองก็แอบรู้สึกโมโหอยู่นิดนึงนะครับที่ตาลุงของเราตื่นนอนแล้วไม่ยอมปลุกเธอหนึ่งชั่วโมงต่อมาตาลุงของเราก็กลับจากจ่ายตลาดเรียบร้อยนี่ครับเดินมาจ้าเอกกับนางเอกของเราที่นั่งรออยู่หน้าบันไดตาลุงของเราก็แอบตกใจนี่ครับก็เลยได้ถามว่ายังไม่กลับบ้านอีกหรอนางเอกของเราก็ดีบอกนี่ครับว่าหนูจะกลับได้ยังไง ลุงไม่ยอมปลุกหนูโรงเรียนหนูก็ไม่ได้ไปด้วยวันนี้คุณลุงเลี้ยงชาบูขอโทษหนูด้วยเลยทางด้านตะลุงของเราก็เลยรีบตอบตกลงจากนั้นนางเอกของเราก็รีบวิ่งขึ้นมาที่บ้านส่วนทางด้านตะลุงของเราก็รีบไปจัดเตรียมชาบูแล้วก็เตรียมน้ำชามาให้กับนางเอกของเราแต่ว่าระหว่างที่ชงชาตะลุงของเราแอบใส่บางอย่างไว้ด้วยแล้วก็ได้ยกมาให้นางเอกของเราจากนั้นทั้งสองคนก็เลยนั่งกินข้าวกันอย่างมีความสุขแต่ว่าพอกินไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ได้นอนหลับฝันดีเรียบร้อยทางด้านตะลุงก็เลยลองปลุกนางเอกซึ่งเธอเองก็ไม่รู้สึกตัวนานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเวลาที่นางเอกของเรามาเล่นที่บ้านตะลุงของเราก็มักจะใส่บางอย่างไว้ในถ้วยชาแล้วก็มาให้นางเอกของเราดื่มซึ่งนางเอกของเราก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับจนผ่านมาได้สองเดือนนะครับทางด้านตะลุงของเราก็ทำเหมือนปกติแต่ว่าคราวนี้ตะลุงของเราแอบตั้งกล้องไว้ด้วยจากนั้นก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่แต่ว่าคราวนี้นางเอกของเรารู้สึกตัวกลางคันนะครับแต่ว่าตะลุงของเราก็ไม่ยอมหยุดนานเลยครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมาตะลุงของเราก็รู้สึกกลัวนะครับเพราะว่าเมื่อวานนางเอกของเรารู้ตัวแล้วมันเองก็เลยรีบเก็บของและเตรียมตัวจะย้ายบ้านแต่ว่าสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านตะลุงของเราก็เลยรีบเดินมาเปิดประตูจ้าเอเป็นนางเอกของเราทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบบอกนี่ครับว่าล็อกประตูทำไมตาลุงของเราก็เลยรีขอโทษจากนั้นก็เลยได้เปิดประตูให้กับนางเอกและก็มีท่าทางกลัวนางเอกของเราอยู่นิดนึงแต่ว่านางเอกของเราก็หันมาบอกว่าลุงมาตรงนี้สิคะหนูอยากทำเหมือนเมื่อวานพอตาลุงได้ยินแบบนั้นก็อมยิ้มเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นหนักก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ